ตลาดที่อยู่หน้าเขาช้าง ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ เขาทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่ค่ะแต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำขายคำละ10 บาทแล้วคุณก็เลือกไปได้เลยน่ากินอ่ะ หน้าตลาดก็เขาหลังตลาดก็เขา ด้านซ้ายก็มีเขาอ่ะเอาเด้ เขาทั้งนั้นร้านขนมนี่น่ากินมาก สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่นะคะกับช่อง Walk by Pinnee วันนี้พาทุกคนมาเดินถ้ำช้าง ออกเขาช้างจังหวัดพังงาเพราะตอนนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงา ตามคอนเซ็ปต์เราลุยตลาดได้ทั่วประเทศงานแฟร์งานวัด งานอะไรก็ไปมาได้หมด วันนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปตลาดนัดจตุจักรพังงา อยู่วงเวียนเยื้องศาลากลางหลังเก่า อยู่ก็ใกล้ๆกับปั๊มปตท.เนี่ยแหละ
โรงแรมหลักเมืองสอง
โรงแรมหลักเรือเมืองสอง มีความเป็นแอนทิคหน่อยๆแล้วก็อยู่หน้าเขาช้าง จริงๆเขาช้างนี่มีกิจกรรมนะล่อง
มีถ้ำพุงช้าง
เรือแคนูเนี่ยไปได้เรียกว่าเรือแคนูป่าวะ
อยู่ในถ้ำพุง
เรือคายัก เดี๋ยวเราหาที่จอดเอานะข้างทางแล้วก็เดินซึ่งตอนนี้เรากำลังเดิน สังเกตบรรยากาศความคึกคัก รถมอเตอร์ไซค์จอดพรึบ แล้วก็คนพรึบมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก ขอให้แค่มาตอนนี้เรารู้ว่าชื่อตลาดนัดจตุจักรพังงาแต่เราไม่รู้เวลาเปิดปิดซึ่งใน Google เหมือนไม่ถูกเนาะใน Google บอกแค่ว่าปิด 10 โมง ขอโทษนะคะตลาดนี้เปิดทุกวันไหม
ไม่ครับวันจันทร์อย่างเดียวครับ
เปิดประจำวันเดียวเสาร์อาทิตย์ไม่เปิด
ไม่ครับ
วันจันทร์อย่างเดียวเป็นตอนเย็น
ข้าง หลังวันพุธกับวันเสาร์
อ๋อ
ตลาดหลังครับผม
มีสองตลาดอ๋อตลาดนัดจตุจักรพังงาเปิดเฉพาะวันจันทร์โอเคขอบคุณมากค่ะ
วันพุธกับวันเสาร์
เห็นไหมเราได้ข้อมูลแล้ว เราทำการบ้านดีมาก <laughs> ทำการบ้านก็คือถามเขาเอาข้างหน้าเราเลี้ยวซอยแรกก่อนเลย ตลาดนี้จะมีความขายความเป็นพื้นบ้านด้วยสินค้าชุมชนผสมผสานแล้วก็มียันเคฟอะ ทาโกะอยู่กับกะหรี่ปั๊บ ตกเย็นก็คือสามารถกินปาตาโกะได้ด้วยแล้วก็มีชาด้วย
ญี่ปุ่น
โอ้ เฮ้ยมีไก่ว่าเราเลยไหมไก่ก็เละ นี่นมเบื้องอันนี้น่ากินอ่ะ โอ้ เอาทางไหนก่อนนะเดินไปซ้ายขวาเดินไปให้หมด ก็มียำมะม่วง
เน้นเด็ดตลาด
ใช่นะผสมกันแหละเขาว่ามีมุสลิมด้วยมีเคบับ ว่า มีไปเอ้าทำไมเคบับของปลอม โอ้ยอันนี้ไก่หอมหอม บอกตรงๆว่าไก่หอม เดี๋ยวขอรอบแรกขอเดิน survey ก่อน ริมน้ำอะไรอ่ะ อันนี้เป็นร้านนั่งทานได้ค่ะหรือเป็นอาหารอีสานอิสลาม เราเดินเป็นซอยๆเดี๋ยวก่อนนะคะค่อยเดิน มันขายผักสลัดอ่ะอ้วน อ๋อนี่งั้นแม่ก็ดูนี่ขนมมาที่บ้าน นี่ขนมเป็นข้าวตอกอ่ะโอ้โหติด ขนมไข่ ไข่นกกระทาขอไทย ใส่แพ็กเกจจิ้งอย่างนี้น่ารักอ่ะ อันนี้เป็นอาหารเหนือเอาสิคุณอยู่พังงาแต่คุณได้กินอาหารเหนือ เอาแต่ feeling ก็คือเป็นการตลาดมีความผสมผสานของคนทุกภาคใช่ ผสมกันมีขนมทุกอย่างมีหมูเด้งไอ้เกี๊ยวหมูเด้งไงก็ยังมี อันนี้ของม่วงอย่างเงี้ยป่ะล่ะ อันนี้มีภารกิจ มีคุณแม่ฝากให้มาซื้อของเราต้องเดินดูก่อนว่า
เกี๊ยวก็มี
ใช่เห็นอยู่ ว่าเราจะเจอต้น เรียกว่าอะไรนะที่เราหาหน่อถั่ว
ปากช่องก็มี
โอ้ย แสดงว่าเราก็ต้อง ดูว่ามันจะมีอะไรผสมกันนั่นขายขนมอะไรขนมแบบโบราณปะ
เหนียวปิ้งเหนียวปิ้ง
ปิ้งแบบ original ว่า
ที่นู้นเขาเรียกอะไร
เอาเดินไปซอย
ที่ปิ้งสามเหลี่ยมอ่ะอันเหนียวปิ้ง
อุ้ยวันนี้ขาหมูนี่ก็น่ากินปะนะ เดินเนี่ยดูพื้นเลยนะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้พังงาฝนตกทุกวัน แล้วก็มาที่ตกเช้าบ้างตกกลางคืนบ้างตกกลางวันบ้าง เดี๋ยวก่อน
กุ้ยช่ายยังมีกุ้ยช่าย
ใช่มีครบก็เป็นตลาดนัดปกตินั่นแหละค่ะแต่เราคาดหวังว่าจะมีความแฝงมาด้วยสินค้า ผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่แปลกๆที่อย่างเราชาวนนทบุรีไม่เคยเจอ ทอดมันอะไรวะทอดมันปลาว่าทำไมเอาทอดมันปลา โอ้ยเชี่ย โอ้ค่ะ โอ้ยนี่ไงปลาเนี้ย โอ้ยเอาหน่อยหน่อยหน่อย อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
อันนี้เบื่อนะฮะอันนี้อะไรครับ อ๋อยาชงนี่เล็บคุด
เอาเล็บคูดอันหนึ่งอันนี้อันหนึ่ง แล้วนี่อะไรอะคะนี่เป็นอะไรคะ
เต้าหู้
โอ้ยเอาไปลองอันหนึ่งค่ะ แปลกดีเต้าหู้มีไส้ด้วยดูดิ ใช่ค่ะ อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง โอ้ดูการหั่น
มันเป็นปลานะ
น้ำฟิวปลาทูใช่ปะล่ะใช่ เรายังไม่ไปถึงไหนเราก็หาของกินก่อนอันเนี้ยแถวงานแฟร์แถวบ้านเราไม่เห็นนอกจากงาน สมาคมชาวปากใต้จะได้เห็น ไปแหละเรียบร้อยไป โอ้ยมีขนมครกก็มีอ้วน เป็นขนมครกสูตรโบราณ เป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้อะ ก้อนอะไรอะ
ข้างในเป็น
หรอ
ด้วยปลา
หรอ
เออ
มันน่ารอมันหมดเลยแต่ว่าเราจะกินได้
มันกินไม่ได้แค่เฉยป่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันจะกินหมดไหมเอาลูกหนึ่งอย่างเงี้ยได้เหรอ มีซูชินะ แกงเป็นหม้อ ปกติแกงที่เห็นก็เป็นแกงภาคกลางปกตินะคะหัวติด แกงก็มีอะแกงมาจากเขา เอาที่บางทีคนที่อยู่แถวนี้อาจจะเป็นคนที่โยกย้ายมาจากท้องถิ่นอื่นนะคะ มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแกงที่เป็นภาคใต้จ๋าเนาะก็มีแกงภาคกลาง
อืม
ตะเปาะตะแปะของเขาอะ
มีผสม
ใช่เพราะว่าบางทีคนก็มาต่างถิ่นเนาะเขาก็ไม่ได้กิ
มี น้ำพริกอีสานก็ยังมี
ติดกินของใต้ทีเดียว ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเทียบดูแล้วเราไม่ใช่แบบถิ่นใต้จ๋าไง
มีกบ
อย่างเงี้ยเลยเป็นว่าดีเป็นความผสมผสานใช่ไหมแล้วก็เป็นเสน่ห์ของตลาดนัดที่ ถ้า
มีหมด
อาหารทั่วไปเราอาจจะเจอได้ที่แต่แถวโซนบ้านเรานนทบุรีอยุธยาปทุมธานีอะไรเนี่ย
หมึก
แต่ถ้าโซนนี้ที่แถมก็คือ
มีห่อหมก
ใช่ ก็คือมีไอ้เล็บคุดทอดเมื่อกี้ ว่าแม่เขามีปลาย่างอะไรไม่รู้ที่บ้านเห็นอยู่ อ๋อนี่ปลาซาบะย่างโอ้ มันออกเหลืองๆที่ขายลูกชิ้นแล้วที่สำคัญที่ไหนก็มีเสี่ยงโชคจ้า เฮ้ยน้ำพริกอะว่าเจอหน่อถั่วไหม
ยังข้างหลัง
โอ้ยยังกว้างอีกเลยอะเดินทางนี้ไม่มีอะไรเดินแล้วเดินทางนี้ไป นี่ขนมก็จัดเป็นแพ็กเกจเล็กๆน่ารักอะ ว่าน่ารักอะขนมอะ
นึกว่าอยู่เพชรบุรี
โอ้โหไม่แต่ขนมเขาจะเป็นคนเล็กๆอะ อันนี้ค่ะผักอันนี้ผักพื้นบ้านอันนี้ดอกโชน เนาะอันนี้โชน
เอาแนวของสดข้างหลัง
ใช่เมื่อกี้ด้านหน้าเป็นของสำเร็จรูปที่ทำแล้วของพร้อมทาน อันนี้เป็น
แพง
อ๋อเห็ดแครงสด นี่ก็ต้องเป็นห่อหมกเห็ดแครงดิ ลองมาอันนึงอันนึง เห็ดแครงหมกโจร
มีเหล็กใหญ่ครับ
เอามาลองอันนึงมาอ้วน
หอยใหญ่ห่อนึงครับ
อ้าว อ๋ออย่างเงี้ยเขาให้เราซื้อไปย่างเองไปทำแกงเองอุ๊ อ๋อนี่ค่ะไอ้ห่อใหญ่ ห่อใหญ่50ห่อเล็ก30เห็ดแครงจะเป็นเห็ดที่ขึ้นตามธรรมชาติ แล้วขนมอะไรนะไข่โป้งไข่โป้ง ขนมอะไรวะลืมแล้ววันเรียกเดี๋ยว ขนมอะไรนะ ไข่โป้งไข่โป้งบอก อะโป้ ไข่โป้งเลย <laughs> เฮ้ยดูขนมตาลสีส้มจัดมาก เฮ้ยทุกคนแต่วุ้น ใช่แต่วุ้นกะทิวุ้นกะทิเขาสีแบบ สีน้อยๆอ่ะ คือฉันเกลี้ยงของฉันคนเดียว มันจังหวะมันดีมากอ่ะมันมีทุกวันจันทร์แล้ววันจันทร์นะตอนนี้ที่ฉันอยู่ที่พังงา มันแบบ ฟ้าลิขิตให้เราจะมาเดินตลาดนัดจตุจักรพังงาเนี่ย ผสมผสาน อ๋อ จริงๆวันนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ 4:30 ไอ้คนเขาทุกคนจะเยอะกันตอนไหนวะ แต่ตอนนี้ก็เยอะแล้วนะใช่ไหมตอนนี้เยอะ โอ้ยตรงนู้นขายเป็นปลาทูด้วย หน้าตาเหมือนเด็กญี่ปุ่นเลยอ่ะ ไอ้น่ารักน่ารัก ไม่ขายผัก มุมนู้นเขาก็อารมณ์เนี่ยค่ะถ้าเป็นแบบ ร้านที่เป็นหลังคาว่าจะเดินไปไหน
เดินโอ้โหตาม
ดู ร้านที่เขาจะเป็นหลังคาแล้วก็เป็นสังกะสีอย่างเงี้ยมาตั้งอย่างเงี้ยนี่ feel ชาวบ้านชัวร์ จะเดินซูมเข้ามาร้านปลาของสด50 บาท โลละ50ถูกกว่าแถวของเราปทุมนะ แถวปทุมวันนั้นไปตลาดวัดทอง โลละ60ตอนนี้เมื่อกี้50มีปลาข้างเหลืองปลาอะไรทุกคนดิ ก็อยู่แถวนี้ได้กินแต่ของสด มีปลาสดหมดเลยเราเดินไปทางไหน ทางไหนต่อสับปะรด สับปะรดก็มีลูก25 30อันนี้ขอมาเดินรอบด้านหลังก่อน ฉันเดินบางทีมองแต่แผงอาหารเขา ฉันลืมมองพื้น โอ้นี่ไข่ปูม้า อันนี้ก็ใกล้ทะเลถูกไหมคะแล้วก็มีชุมชนของทางมุสลิมด้วยชุมชนชาวประมงด้วยเขาได้ปลาสดๆมาขายแน่นอนชัวร์การันตี กุ้งโล220โอ้ยเหมือนแถวบ้านเราเลย อันนี้ปลากระพงเปล่าแล่สดๆเลย นี่ปลาแซลมอนเลย ปลาแซลมอน โอ้ยแล้วเรา เขามีหลายซุ้มหลายซอย โน้ตลาดมัน กว้างไม่เอาไปดูทางนี้เหรอไม่มีเหรอ
ไม่ดูตรงนู้น
อ๋อดูทางนี้ไงมันมีหนองถั่วของอ้วน
ไม่มี
มันมีตรงนี้มันหลายซุ้มหลายซอยคุณเดินเอานะ อันนี้ขายผักขายปลาขายกุ้งขายไก่ขายอะไรโอ้ตรงนั้นมีใช่ มันเหมือนมีความเป็นดั้งเดิมของตลาดแล้วก็มีความเป็นสมัยใหม่นี้เข้ามาอันนี้ เต็นท์ตรงนี้ดูใหม่ๆหน่อย แต่บางเต็นท์ก็ดูเหมือนสร้างใหม่ๆนั่นอะไรมัน นี่เขาอะไรหั่นมันอยู่ มันข้าวโพดอะไรเงี้ยโอ๊ยโอ้โห มาหาภารกิจหาหน่อถั่ว ผลไม้มีด้วยนะมะละกอ กล้วย นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ้วนโทรหาแม่สิ เจอแล้วภารกิจ นี่ไงถุงละ20 30หาหน่อถั่วแม่เขาจะไปดองขาย พริกไทยสดเป็นพวงๆเลยอะดูดิ พริกไทยเม็ดเป็นพวงๆโอ้ นี่เขาจัดเช็ดไว้ทำเสร็จไปแกงได้เลยเนี่ยมะละกอสดๆในแกงอร่อยแกงส้มเหิมๆหามๆฮะ เดินไปเดินเข้าไป เมื่ออยากขายเป็นคนชาวบ้านจริงๆห่อแล้วก็ใส่กล่องมา นี่เดินนะ พาเดินในภาพรวมนะคะเจออะไรที่พิเศษสำหรับปีนะมันก็จะชี้ให้ดู นี่ขายเหยือกกล้วย คุณเอาไปแกงได้เลยอ่ะ ดูเห็ดขมิ้นขมิ้น ว่าโทรหายัง
หยวกกล้วยก็หากินยากนะ
เออเขาก็ตัดกล้วยป่าไง
นึกว่าไม่ใช่นึกว่าเป็น
โอ้โห อุ้ยตรงนี้ ต้องคมโอ้ยมีหมูเตะด้วยมีหมูตู้หมูทอด โอ้ยโอ้ยไม่ต้องก้มเลยอะค่ะ โอ้ยต้องมีไก่คาราโอเกะมีอยู่ด้วยตลาด โอ้ย ไม่ได้ขายเต็มทุกแผงแต่ก็มีความตื่นเต้นให้เราได้ทุกแผง บางแผงที่เขาอยู่ข้างใน ว่าจะคนเดินไปถึงนี่ไก่ย่างนี่น่ากินมาก ไก่ย่างอะไรก็ไม่รู้ ไก่ย่างแบบว่าดูดำๆน่ากินดูเหมือนไก่โอ่งเฮ้ย ลองซื้อเลยแบบพี่ปะทู อุ้ยถ้าอยู่นนทบุรีนี่ฝากไอ้แต้มได้เลยอ่ะ อุ้ย ไม่ได้ยังไม่ได้กลับ ถ้าตอนนี้เดินสำรวจหมดแล้วนะ ถ้าที่พี่เห็นอะความเป็นหลังคาสังกะสีอย่างเงี้ยได้ feel แบบตลาดชาวบ้านเลย local แน่ๆท้องถิ่นชัวร์ๆแล้วการจัดตลาดของเขาเหมือนตามใจฉันไอ้ทีนี้ฉันมีสังกะสีตรงนี้ฉันก็ตั้งขายตรงนี้ นี่ตรงนี้เขาก็มีเห็นไหมคะแยกๆกัน นั่นแสดงว่าเป็นตลาด local นะตลาดชุมชนตลาดท้องถิ่นที่ทุกคนต้องมาบริหารขากันเดินเอา คุณอยากได้อะไรคุณก็เดิน มีเฉพาะวันจันทร์เท่านั้น คนพังงาคนที่มาอาศัยอยู่มาทำงานมาเรียน หรืออยู่ละแวกนี้จะไปภูเก็ตจะผ่าน แวะมาเที่ยวได้ อุ้ยชอบ ไม่ชอบ local market แบบนี้อ่ะ เอาไปอ่ะ ไม่ต้องกลับแล้วเอาหายผู้ชายหายผู้ชายไปไหนวะ อ่ะวันนี้เป็นปลาไปแล้วนะถือว่า บังเอิญผ่าน บังเอิญที่เอางี้ก่อนบังเอิญที่มาอยู่พังงานะวันจันทร์ แล้วเราก็มีภารกิจให้มาตามหาหนอถั่ว ไปไหนผู้ชายหายวะฮะหาผู้ชายก่อนอ่ะค่ะ วันนี้พามาดูบรรยากาศต่างถิ่นข้ามที่ข้ามไกลเลยข้ามไป700-800 โลเลย มาดูนี่ตลาดมี LG มีแอร์ขายอ่ะนะคุ้มไหมล่ะทุกอย่าง หาผู้ชายไม่เจอผู้ชายหาย เอาละว่าภารกิจต่อไปของพี่ก็คือเราต้องไปตามหา buddy ก่อนที่มาด้วยกัน เนี่ยค่ะเขาขายความเป็นแบบบ้านๆเลยมีโหถั่วมีลูกเหลียงเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะมีลูกเหลียงนี่แก่แล้วด้วย ผู้ชายหาย โอ้ย เนี่ยขายเป็นเครื่องแกงใส่ถ้วยอะค่ะ คุณสามารถซื้อเอาไปทำได้เลยอะโอ้โหสุดจัด ไปละวันเนี้ย อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะผิดพลาดประการใดขอให้วันนี้กันนี้ก็แล้วนะกดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้รออีกทีจะไปมีจะพาไปงานไฟที่ไหนตลาดนัดที่ไหนงานวัดที่ไหนแล้วก็ไว้เจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ